นะครับ บ้านนี้ซื้อมาแกะอันนี้แกะป้ายออกแล้วนะครับ ซื้อบ้านมือสองนะครับ ของธนาคารนะครับ ป้ายนี้ยังอยู่เลยนะครับ สภาพบ้านเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับ ประตูนี่ เป็นประตูบานเลื่อนครับ โดนงัด สภาพภายในก็ อันนี้เราต้องทาสีใหม่หมดนะครับ เขาเจาะรูไว้ บ้านนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็มีดำๆด่างๆนิดหน่อยครับ อันนี้อะไรกระดิ่งติงกองมั้ง ห้องน้ำนะครับเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยตามสินแสบอกว่า จะให้ลึกนะครับ ห้องน้ำนี่เปิดด้านเปิดนี่ ด้านเปิดที่ถูกแล้วนะครับ นี่คือหน้าบ้านนะครับ นี่คือบันไดที่ หันข้างนะครับ หันข้างครับ แต่มาดูความลึกครับห้องน้ำนี่ ชั้นที่หนึ่งสิบเจ็ดเซน ชั้นที่สองครับ อีก สิบเจ็ดเซนเป็น โอ้สามสิบกว่าเซนครับ โถส้วมครับหันไปหลังบ้านเนี่ย ถึงว่าหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยสูงสิงกันครับ อันนี้ต้องแก้ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแก้แบบไหนนะครับ อืม พื้นที่ก็มีพอสมควรครับบ้านหลังเล็กครับไม่ใหญ่อยู่กัน ประตู ประตูหลังครับพอพอเข้ามาประตูหลังปุ๊บ จะมีพื้นที่ด้านข้างครับ อันนี้วัดแล้วนะครับกว้างสองเมตร ลึกสองเมตรครับมามาทางนี้ อันนี้สองเมตร กว้างไปด้านข้างนี่ห้าเมตรห้าสิบ ก็กะผมจะย้ายห้องน้ำมาไว้ตรงนี้มีถังเซตอยู่นี่แล้ว ถังเซตอยู่นี่ ย้ายห้องน้ำครับต้องย้ายห้องน้ำมาหลังไว้หลังบ้าน พอดีครับลมบ้านนี้หันทิศใต้นะครับลมพัดเอื่อยๆ กำลังดีนะครับ สภาพหมู่บ้านข้างเคียงก็ ถือว่าร่ำรวยดีนะครับผมดูแล้ว เรามาดูกัน ดูชั้นสองครับบันไดนะครับ หนึ่งขั้น สองขั้นสามขั้น สี่ขั้น ห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปดขั้นเก้าขั้นสิบขั้นสิบเอ็ดขั้น สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ขั้น นี่ป้ายผมปลดออกแล้วนะครับ บันไดที่ต้องแก้ครับต้องนับใหม่ ห้องนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับ แต่พื้นนี่ผมต้องเปลี่ยนออกใหม่เลยมันเป็นพื้นลามิเนตครับไม่ค่อยดีครับ เป็นพื้นลามิเนต ต้องทำอีกหลายจุดครับ บ้านมือสองครับ อันนี้เป็นห้องด้านหน้าครับ ห้องด้านหน้านี้เราจะอยู่ไม่ได้นะครับมันก็ มีฝนรั่วลงนิดหน่อยครับอันนี้ ฝนรั่วลงมา ชื้นเลยครับตรงนี้ชื้น อืม มันรั่วมาทำไม ต้องดูครับ ต้องแก้ไขแก้ไข เอ๊ะเหลือหนึ่งตัวครับ เอ๊ะยี่ห้อไดกิน นี่อะไรเขาเขาแกะกาวออก แล้วห้องที่เราจะนอนดูห้องน้ำครับยังมืดอยู่นะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าเกือบตรงกับบันไดนะครับ มีอะไรมาแก้ตรงนี้ นี่ครับห้องที่เราจะนอนกันอยู่ตรงนี้ ห้องที่เจ้าบ้านนะครับจะควรจะนอนนอนห้องเล็กๆนี่ครับ หมู่บ้านนี่เขาส่วนมากเขาก็จะ ทำห้องเล็กไว้ด้านหลังห้องใหญ่ไว้ด้านหน้า นี่รู้สึกว่ามีน้ำ ซึมเรื่อยครับ นี่ต้องแก้ใหม่ ต้องทำใหม่ โอเคครับ ดูเพื่อนบ้านข้างเคียงเขาอยู่นะครับ เอาลองดูครับ เดี๋ยวจะมาดูความคืบ ความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ บ้านแถวนี้เขาขายกันหลังละสามล้านกว่าบาทขึ้นไปครับ แต่จริงแล้วซื้อได้ก็ราคาพอสมควรครับ กับที่เราจะต้องปรับปรุงใหม่ อ๋อ นี่ประตูเนี่ย มีประตู ดูสภาพหมู่บ้านครับ มีของลุงลังอยู่หน้าบ้านเนี่ย พื้นเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ครับ พื้นลามิเนต ครับก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเวลาปรับปรุงแล้วมันจะน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ แต่ผมว่าก็โอเคเกือบ อันนี้เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ